แข็ง
ครับ
ได้ได้จาก
ใช่ใช่
ครับต่อไปก็จะได้ บันทึกภาพรวมๆกัน เป็นกลุ่มนะครับคุณครูละเอียดและคุณครูจันทรวันนี้สองท่าน สุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับ นี่ก็คือดาวอีกท่านหนึ่งนะครับท่านดรพิทยา กับศกว.เช่นกันนะครับเจ้าของร้านโอนไทม์สถานที่แห่งนี้ครับ
ภาพนะครับ
ครับตอนนี้อาจารย์ชายมาอีกเป็นสามท่านเลยนะครับภาพที่แสดงมุทิตาสักการะหรือว่ามอบมาลัยก็ ก็ผ่านไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
คือคุณนายของท่านประธานต้อยนะครับ
อีกภาพหนึ่งพี่พี่คนที่สองทางทางขวา โอเคครับโอเค พี่ พี่คนหลัง อ่าหนึ่งสองสาม ยิ้มไว้นะครับยิ้มไว้หนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่ง
ไลค์ไหมพี่ไลค์ไหม
อีกภาพหนึ่ง เอาไลค์ครับไลค์
เอ๊
ท่านนี้หน่อยครับท่านนี้หน่อย
จากไหนวะ ลองน้ำลองน้ำจากไหนวะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บอ๋อบอกว่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บพออาเจียน โอเค
อ่าหนึ่งสองสาม
เย้ กระโดดที่ล่ะ
โอเค
โอเคไหม โอเค
ครับจับปูใหญ่ใส่กระด้งก็จบลงนะครับต่อไปก็เป็นพิธีการทางด้านในสักเล็กน้อยนะครับ ครับตัดภาพมาภายใน ห้อง ประชุมนะครับเป็นที่ ชุมนุมของ เพื่อนๆม สามทับสองของศกว.หรือว่าศรีสะเกษวิทยาลัยสองพันห้าร้อย
ให้พูดว่ายังไงดีเนาะก็ดีใจนะได้เจอลูกศิษย์ โอ้นานมากเลยสามสิบห้าปีไม่เคยเจอบางคนก็ มีประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยบางคน ก็ชื่นชมเขาอยู่ หลายคน แต่บางคนก็คงเพื่อนๆคงต้องดูแล
มีอะไรจะอวยพรอวยชัยให้ลูกศิษย์ลูกหาบ้างครับ
ให้อวยพรจากตรงนี้เลยเหรอ
ครับผมตรงนี้แหละตรงนี้แหละครับว่าเป็น
ก็ ให้เขาเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ ประสบความสำเร็จมากๆขึ้นบางสำหรับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ให้เขา เจอสิ่งดีๆก็แล้วกัน
ครับผมครับผมครับ
ยินดีกับลูกศิษย์ทุกคนที่ มีความสำเร็จ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวบนเวทีค่อยว่าอีกทีนะครับผม
นึกไม่ออกว่า
ดีใจมากที่ได้มาเจอลูกศิษย์รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ หลังจากจบไปแล้วครูได้มีโอกาสได้พบ มีความรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจ
ก็ไม่
ได้กลับมาพบอีกครั้งหนึ่ง
นอนรอต่อต่อก็โทรเข้า
จะมีวันที่ดีๆอย่างนี้ ปลาบลื้มใจ อยากให้ ทุกคนมีแต่ความสำเร็จประสบความสำเร็จนะคะสมหวัง
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ก็ ให้กับความรู้สึกนะครับ ฟังได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ฟังกันนะครับ
โจพิชัยบุญ เอาเหรอหิวข้าวอ๋อหิวข้าวชาคิดหิวข้าวครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่จะให้ชม วิดีโอ มาจากฮอลลีวูดนะครับ กำกับโดย สตีเวนสปีลเบิร์กนะครับตุ้ย ประสานนาคดี
ตอนนี้ก็กำลังเช็คจำนวนคนนะครับว่ามาเท่าไหร่
จำนวนคนนี่คือตามชื่อเลยนะครับ สามสิบสองคน ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย
วันนี้มาสามสิบสองคนนะครับ ครับตอนนี้ประธานตุ้ยกำลังจะขึ้นบนเวทีเพื่อเริ่ม พิธีการแล้วนะครับดาวล้อมเดือนครับเพื่อนๆวันนี้มีความสุขมากนะครับ ครับมีอะไรก็ก็ น่าสนุกนะครับน่าสนุก
สิบกิโล ลดไปพันหนึ่ง
หัวหน้าอดิศักดิ์นวลศรี
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ ไม่ชัดเจนขออีกรอบไม่รอบไม่นานครับไม่นานเอาดังๆหน่อยนะครับนั่งลงก่อนครับนั่งลงใหม่นะครับ เอานะครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับคุณครูจันทรผู้ ตอนนี้ท่านยังใช้นางสาวอยู่นะครับนางสาวจันทรอยู่นะครับ ก็เป็นภาพเก่าๆ
ครับผมลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมารับชมวิดีโอนะครับซึ่งทางทีมงาน ศกว.สองห้าสองห้าสามสองรุ่นสุดท้ายชายล้วน นะครับห้องสามสองของเราได้จะทำขึ้นมา วิดีโอชุดแรกนะครับจะเป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า วิดีโอแนะนำเพื่อนๆนะครับวิดีโอแนะนำเพื่อนๆก็ขอเชิญรับชมนะครับรับชมรับฟังครับผม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คนแรกเลยคนแรกเลย ไม่มีเขาไม่มีเรา เขาคือ ฉลอง ฉลองอย่างไร ฉลองภูเก็ตครับอ่าเชิญเชิญเชิญ
ทดสอบทดสอบทดสอบ ก็ขอกราบ สวัสดี ท่านอาจารย์ ตลอดจน ขอแสดงความยินดีกับทางเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ห้องสามสองศรีสะเกษวิทยาลัยได้มารวมตัวอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการรวมตัวที่ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ผมเองก็ได้รับเกียรติการ เข้า ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนพลตรี พลตรีพลตรี สิเปลี่ยนซื้อเล่าแล้ว
เพื่อนๆนะครับยินดีที่ ได้ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกอย่างไม่มีทุกปีนะครับก่อนที่จะ หลายอย่าง เราก็ขอแนะนำตัวนะครับผมพลตรีกาพิกุลชื่อเล่นตีน้อยนะครับ
ขอบคุณครับ
ผมไม่มีอะไรมากครับดีใจครับดีใจมากๆยังไงเดินรอบโต๊ะ และคุยสังสรรค์กันนะครับขอบคุณมากครับ
ต่อไปครับขอเรียนเชิญเพื่อนพิทักษ์ครับ จงใจ
ตั้งใจอย่างมากเลยครับ โอ้
ครับผมเชิญครับ
กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพร้อมครอบครัวที่มาในงานนี้ ผม นายพิทักษ์จงใจครับชื่อเล่นเพื่อนๆเรียกว่ามอ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่นครราชสีมานะครับ เพื่อนๆท่านใดที่แวะเวียนไปทางนครราชสีมาก็ โทรหานะครับ
ครับเพื่อนดิศวรนะครับหรือป้อมพระอินทร์นะครับ
อิสวรอมรพิมลนะครับ
ดิศวรอมรพิมลเรียนเชิญครับ
โอ้ยจำนามสกุลเพื่อนได้เหรอ
ยี่ใส่ละที่ห้านะครับเพื่อนต้อยอดิศักดิ์นะครับอดิศักดิ์นวลศรีหัวหน้าห้องของเรานะครับ
อ่าแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ผมต้อยอดิศักดิ์นะครับอดิศักดิ์นวลศรี หัวหน้าห้องของพวกเรา จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นหัวหน้าห้องของพวกเราอยู่ ดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสพบเจอเพื่อนๆรอบนี้รู้สึกจะเยอะเยอะมากๆเยอะที่สุดตั้งแต่พวกเรารวมรวมรุ่น
ขอบคุณเพื่อนต้อยครับ ลำดับต่อไปครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอเรียนเชิญเพื่อนณรงค์ครับเพื่อนณรงค์ ว่าว่าจะเสมัยของห้องน้ำอีก
เฮ้ยเดี๋ยวจริงๆอ่ะพระอินทร์อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคิวต่อไปพระอินทร์ เข้าใกล้ๆหน่อยครับ
เราก็อยากได้นักกีฬาอย่างนี้ทุกคน
แล้วก็คิดว่าโอกาสข้างหน้าคงจะได้มาเยอะๆกันอย่างนี้อีก นะครับ สำหรับผมก็อยู่ที่นี่แหละครับศรีสะเกษ
ไป เดี๋ยวเชิญครับป้อมครับ
เดี๋ยวค่ะมาอยู่อาจารย์
ตั้งแต่เรียนนี่ ที่กลัวที่สุดก็คือออกไปหน้าชั้น เหมือนตอนนี้เลยครับผม ให้ทำอะไรครับ
แนะนำแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับนามสกุลอะไรครับเอ่อทำอะไรอยู่ลูกกี่คนเมียกี่คนอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ ธุรกิจ ชื่อก็จะรู้แล้วเนาะดิศวรอมรวิมลธรรม อ่าตอนนี้ ธุรกิจก็ ร้านอาหาร ครับรับจัดโต๊ะจีน
ดังมากดังมากใช่ไหมดังมาก
ครับอันนี้อันนี้ของเมียนะครับ
เอา พอคุยกับเพื่อนบอกของเมีย
งานบุคลากรอะไรอีกครับ
อ๋อฝ่ายบุคคล
ฝ่ายบุคคลครับ เอาลูกทำการบ้าน ดูแลกินข้าวหรือยังอะไร
มานะครับเรียนเชิญนะครับ ต่อจากเพื่อนณรงค์แล้วก็เป็นเพื่อนพุชพงศ์นะครับพุชพงศ์หินเงิน
พุชพงศ์หินเงิน มาแล้วครับ หนุ่มรูปงาม
สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย มึงแซงกูได้ไงมึงหลังกู
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ดีใจได้มาเจอเพื่อน
ๆเฮ้ย
และคุณนาย ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมค้าขายอยู่บ้าน แต่ในใจก็มีแต่เพื่อนๆอยู่ตลอด
แล้วเราต่อไปนะครับจากพายุนะครับขอเรียนเชิญเพื่อนทวีศักดิ์ครับผม เพื่อนเบี้ยวเพื่อนเบี้ยว
ทวีศักดิ์กุลวงศ์
อยู่อยู่พายุครับ ถ้าถ้าถ้าผ่านไปไม่ได้ข้างซีเว่นพายุครับ ไม่มีอะไรแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ ท่านต่อไปนะครับเพื่อนปรเมศครับหรือประทักษิณ ประทักษิณบุญประเสริฐ
ฉายา
กราบสวัสดีอาจารย์ครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยทุกคนครับ หนึ่งครับ ประทักษิณบุญประเสริฐหรือเพื่อนๆก็เรียกว่าปรเมศบุญประเสริฐ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระยอง ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆที่ระยองครับผมถ้าใครที่จะไปเที่ยวไปอะไรที่ระยองก็ติดต่อได้ โดยตรงที่ เฟซบุ๊ก หรือเบอร์โทร ที่ รู้ๆกันอยู่
บัตรครับ เพื่อนเจี๊ยบนะครับอ่า
พูดตลกก็ไม่เป็นเนาะ โอ้ไม่รู้จะเริ่มไง กราบสวัสดีอาจารย์สามท่านนะครับอาจารย์บรรยงเยรบุตรนะครับอาจารย์จันทร์จุลนานะครับอาจารย์ละเอียด นะครับ อ่าผมจำผมจำได้แค่นี้ครับผมนะผมผมชื่อสมบัติพัฒนาพงษ์ชัยนะครับ อยู่ห้องสามทับสองกับเพื่อนๆนี่แหละนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาร่วมงานรุ่น นะครับ